สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้มีข่าวข่าวอัปเดตของเกม GTA หก มาให้รับชมกันอีกแล้วนะครับและในคลิปนี้จะเป็นข่าวเรื่องเกี่ยวกับทุนสร้างของเกมนั่นเองครับนี่กำลังโด่งดังในโลกออนไลน์เลยนะครับเขากำลังถกเถียงกันแล้วก็มีนักวิเคราะห์หลายแขนงนะครับเขามาเล่าให้ฟังนะครับผมก็เอามาให้ทุกคนฟังอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะในคลิปนี้นะว่าจะมีรายละเอียดอะไรบ้างเกี่ยวกับทุนสร้างของเกมนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับเกม GTA หก นะครับเขาว่ากันว่านะครับหัวข่าวเลยนะเขาว่าเกม GTA หก จะใช้ทุนสร้างอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ล้านเหรียญเลยโอ้โหโคตรโหดเลยนะหรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็แค่ประมาณสัก หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบ ล้านบาทโอ้โหเอามาพัฒนาประเทศเรานี่สบายเลยนะครับเนี่ยขอสักล้านได้ไหมพี่ <laughs> ถ้าไม่โหดจังและเกม GTA หก นี้นะครับเขาว่ากันว่าจะเป็นเกมแรกในประวัติศาสตร์ที่ใช้ทุนสร้างมากที่สุดในโลกกันเลยทีเดียวเชียวและเกมที่ใช้ทุนสร้างเยอะที่สุดในณปัจจุบันนี้นะครับก็คือเกม Destiny นั่นเองครับไม่รู้ว่ามีเกมไหนมาทำลายแล้วหรือยังนะครับเพราะว่าทุนสร้างเกมนี้อยู่ที่ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่สิบห้า ล้านบาทไทยเป็นข้อมูลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่รู้ว่ามีใครมาโค่นแล้วหรือยังนะครับนี่ถ้ามีใครมาโค่นแล้วเม้นบอกใต้คลิปหน่อยนะเผื่อข้อมูลมันจะคลาดเคลื่อนเนาะและที่สำคัญเลยหลายคนน่าจะอยากรู้นะอยากจะเปรียบเทียบใช่ไหม GTA ห้า กับ GTA หก เนี่ยมันจะต่างกันมากแค่ไหนนะครับผมก็ไปหาข้อมูลมานะสำหรับเกม gta vi หรือว่าเกม GTA ห้า ครับทุนสร้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบแปด ล้านกว่าบาทนะประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่รวมค่าการตลาดต่างๆนะครับก็น่าจะประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ ล้านบวกๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับและถ้าเราเกียนหน่อยนะก็อยากจะรู้บ้างนะครับว่าถ้าลงทุนสร้างเกม GTA หก ถึง สองพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเขาจะต้องขายกี่ชุดนะถึงจะได้ทุนคืนนะครับถ้าตีเป็นเงินไทยก็ หกหมื่น ใช่ไหม หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเดี๋ยวเอาเครื่องคิดเลขขึ้นเลยนะครับนี่ช่องนี้ชิวๆ <laughs> อ่ะตีเป็นเงินไทยนะครับทุนสร้าง สองพัน ล้านถ้าตีเป็นเงินไทยก็เป็น หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านเนาะถ้าเขาขายสักชุดละ หนึ่งพันห้าร้อย อ่ะตีประมาณนี้เนาะเพราะว่าเกมเดี๋ยวนี้มันก็เรทประมาณนี้แล้วนะครับตีกลมๆเนาะถ้าขาย GTA หก ชุดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเขาจะต้องขายกี่ชุดนะแล้วก็แค่เอา หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านไปหาร หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนี่แล้วก็กด enter เข้าไปคำตอบที่ได้ก็คือเขาต้องขาย GTA หก ให้ได้ สี่สิบสี่ ล้านชุดกว่าๆนั่นเองครับนี่เลย สี่สิบสี่ล้านแปดแสนสี่หมื่นชุดนะประมาณนี้นะครับถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันตรงหรือเปล่านะครับเราก็แค่กลับไปคูณเนาะนี่เลยเขาขายได้ สี่สิบสี่ ล้านชุดใช่ไหมชุดละ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็คูณกลับไปอ่ะคูณกลับไป หนึ่งพันห้าร้อย นะครับนี่เลยมันก็จะกลับมาที่ หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านกว่าๆเหมือนเดิมนะครับ นี่เลยเนาะสรุปเลยก็คือเขาต้องขายนี่เลย สี่สิบสี่ ล้านชุดนั่นเอง เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราลองมาเทียบกับเกม GTA V ดูบ้างแล้วกันนะครับ หลายคนน่าจะอยากรู้นะว่าเกม GTA V หรือว่าเกม จี ที เอ ห้า ทุนสร้าง สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยสามสิบห้า ล้านบาทไทยเนี่ย มันได้ทุนคืนแล้วหรือยังนะครับ ผมก็ไปหาข้อมูลมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เกม GTA V ตอนนี้ทำยอดขายไปได้มากกว่า สามร้อยเก้าสิบห้า ล้านชุดทั่วโลก ข้อมูลนี้อัปเดตวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เองนะครับ หรือว่า สองพันยี่สิบสาม เนี่ย และเกม GTA V ตอนที่มันเปิดตัวนะราคามันอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะ ถ้าแปลเป็นเงินไทยก็ชุดละ พันสามร้อย ใช่ไหมอืม พันสามร้อย นี่น่าจะเบิ้ลไม่ได้ เฮ้ย ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ อ่ะ สำหรับเงิน พันสามร้อย เนี่ย ต้องบอกก่อนนะว่าเกม GTA V นี่มันขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหมราคาอาจจะมีลดแล้วก็ขึ้นบ้างอะไรอย่างงี้ครับ แล้วแต่โปรโมชั่นหรือว่าเทศกาลนะครับ และมันก็มีลดลงมาถึง สามร้อย กว่าบาทก็มีใช่ไหม สามร้อย ตอนนี้ถ้าดูในปัจจุบันใน Steam นี้เออเจ็ดร้อย กว่าบาทเนาะ ถ้าเราตีไปกลมๆก็ให้แบบนี้เลยนะ ตีกลมๆมันจะได้คูณง่ายนะ แล้วก็เกม GTA V นี่อาจจะขายชุดละพันน่ะ ชุดละพันเนาะ ถ้าเป็นชุดละพันเราก็แค่เติมเลขศูนย์เข้าไปอีก สาม ตัวใน สามร้อยเก้าสิบห้า ล้านนะครับ ถ้าแปลเป็นเงิน ยู เอส นี่ก็อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญครับทุกคน โอ้โห ไม่อยากจะแปลเป็นเงินไทยเลย มันช่างโหดร้ายเหลือเกินนะ <laughs> อ่ะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ถ้าเราเทียบ สามแสน ล้านเกือบจะ สี่แสน ล้านเนี่ย ไปเทียบกับทุนสร้างของเกม GTA 6 ที่ limit สูงสุดอยู่ที่ สองพัน ล้านน่ะ โอ้โห จิ๊บจิ๊บครับทุกคน ลงทุน สองพัน ได้คืนมาเป็นแสนแม่เจ้า แต่นี่ก็บอกก่อนนะ มันก็ยังไม่ได้รวมค่าการตลาดต่างๆเนาะใช่ไหมอืมค่าการตลาดนี่ถ้าเราเอ่อให้แบบเยอะๆโคตรๆเลยนะครับ ก็อาจจะทุนสร้างไปเลย แล้วก็ค่าการตลาดเป็นแสนล้าน ก็ยังได้กำไรเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ต้องบอกทุกคนนะว่านี่ก็คือการลงทุนระยะยาวนะ ก็คือเขาอาจจะลากขายเกม GTA 6 นี้ไปอีกสัก สิบ ปีนะครับ ถ้าเราอายุ สามสิบ ตอนนี้ ถ้าไปอีกสัก สิบ ปีแล้วก็ สี่สิบ แล้วนะ ถึงจะได้เล่นภาค เจ็ด นะครับ คุณพระช่วยนะ ในช่วงอายุของเรานี้จะได้เห็นเกม จี ที เอ ภาค สิบ หรือเปล่าเนี่ย <laughs> จี ที เอ X อะไรงี้นะ โอ้ เราจะได้เห็นป่ะครับทุกคน พูดง่ายๆเลยก็คือไม่ต้องห่วงเขาจะเจ๊งนะครับ เพราะว่าเกม GTA V นี่ตอนที่มันเปิดขาย สาม วันแรกนะ ข่าวตอนนั้น ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แค่ สาม วันแรกของเกม จี ที เอ ห้า นะ ยอดขายก็ หนึ่งพัน ล้านแล้วนะครับทุกคน โอ้โห คุณพระช่วยโหดจริงๆ แล้วก็เป็นเงิน ยู เอส ด้วยนะครับ โหดจัดเลย และอย่างไรก็ตามนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้เป็นการยืนยันจากทางค่ายเกมนะ อันนี้ก็เป็นแค่ข่าวลือในเว็บต่างๆเท่านั้นนะครับ ผมก็แปลมาให้กับทุกคนได้รับชมนะครับ ก็โปรดใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะ ถ้ามีข่าวข่าวอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเอามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม